ส่งเคลมคุณนวพลนะครับ ตามกล่อง ของผมได้มานะครับ นี่นะครับวาโม่ตัวปกติ แล้วก็ในกล่องจะมี นี่นะครับ มีน้ำยาค้างอยู่ในอะตอม นะครับ หยิบเสร็จน้ำยาค้างอยู่ในอะตอม นะครับ เดี๋ยวทดลองกันเลยนะครับ ใส่ขั้วบวกลงไป นะครับ กระพริบหนึ่งทีตามที่ แจ้งมานะครับ คราวนี้ลองกดเปิดดู 1 2 3 4 5 ขึ้นออนปกตินะครับ ดูได้ปกติไหมนะครับ ลองใส่อะตอมดูเลย เอาที่น้ำยายังค้างอยู่นะครับ ปกติดีทุกอย่างนะครับ คุณนวพลเลยนะ